เข้าสู่ฤดูร้อนเต็มตัวแล้วนะคะ ใครที่เป็นคอผลไม้เมืองร้อนนะคะไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมังคุดนะคะ วันนี้เช็คอินคนเที่ยวเป็นนะคะ พาทุกท่านมาที่สวนทุเรียนจันทบุรีจะอร่อยแค่ไหนตามไปเลยค่ะ
เช็คอินคนเที่ยวเป็นวันนี้เอาใจคนชอบผลไม้ โดยเฉพาะผลไม้ฤดูร้อนอย่างราชาผลไม้ไทยนั่นก็คือทุเรียนนั่นเองนะคะ รวมถึงราชินีผลไม้ไทยอย่างมังคุด ถึงเทศกาลราชาราชินีผลไม้ไทยเต็มตัวแล้วไม่มาไม่ได้ค่ะ ที่นี่คือสวนทุเรียนจันทบุรี และที่น้ำพึ่งอยู่ตอนนี้นะคะ คือสวนลินรดี สวนผลไม้คุณภาพในเครือสำนักงานเกษตรจังหวัดจันทบุรีที่เลือกมาที่นี่นะคะ เพราะว่าสวนนี้นอกจากจะสามารถชิมผลไม้ฤดูร้อนแบบสดๆแล้วนะคะ ยังสามารถปั่นจักรยานชมสวน ดูการตัดทุเรียน เก็บเกี่ยวผลผลิต สัมผัสชีวิตชาวสวน หรือถ้าใครอยากพักผ่อนที่นี่นะคะ ก็มีบริการที่พักภายในสวนผลไม้แห่งนี้อีกด้วย สำหรับสวนทุเรียนจันทบุรีนะคะ ตอนนี้ถือว่าเป็นเทศกาลผลไม้ฤดูร้อนเต็มตัวแล้ว จะเห็นว่าผลไม้ตอนนี้อุดมสมบูรณ์แล้วก็ผลผลิตโตเต็มที่มากๆเลย โดยเฉพาะทุเรียนนะคะส่งกลิ่นหอมเย้ายวนมากๆค่ะ
ใครที่ชอบทานทุเรียนนะคะ บอกเลยค่ะว่ามาถึงสวนนี้สามารถเลือกได้เลยว่าเราชอบแบบไหนไซส์ไหนนะคะ ราชาผลไม้ประเทศไทยนะคะ ต้องนี่เลยค่ะ ทุเรียนหมอนทอง
ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของ จังหวัดจันทบุรีนะครับก็เป็นไปตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับที่จะ ช่วยในเรื่องของเกษตรกรที่มีการ ทำแหล่งท่องเที่ยวเพื่อที่ให้ นักท่องเที่ยวนั้นได้เข้ามาถึง ในแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของพวกเรานะครับซึ่งในปีนี้ เราก็จะมีจุดที่จะให้บริการอยู่ทั้งหมด33สวนนะครับที่เข้าร่วมโครงการกับทางสำนักงานเกษตรจังหวัดจันทบุรีคือในตัวมาตรฐานของแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้นะครับก็คือตัว เจ้าของสวนจะต้องมีความพร้อมในเรื่องของตัวผลผลิต แล้วก็ในสถานที่แล้วก็การให้บริการ ที่มันเป็นคล้ายๆว่า ให้บริการให้ นักท่องเที่ยวนั้นได้ประทับใจในเรื่องของการท่องเที่ยวในสวนนะครับแล้วก็มีผลไม้มีอาหารมีที่พักหรือมีการให้บริการให้ความรู้ต่างๆให้กับนักท่องเที่ยวนะครับจุดเด่นของทุเรียนจันทบุรีหรือของผลไม้จันทบุรีก็คือ มันจะมีความโดดเด่นในเรื่องของรสชาติเรื่องสีสันแล้วก็ ในเรื่องของฤดูกาลที่ผลผลิตจะออกมาสู่ตลาดนะครับทุเรียนจันทบุรีจะเก็บเกี่ยวในช่วง ที่ยังไม่มีฝนตกชุกนะครับคุณภาพเราก็สามารถที่จะรับประกันได้นะครับว่า ผู้บริโภคมาซื้อทุเรียนที่จันทบุรี คุณจะได้ทั้งคุณภาพ ได้มาตรฐานได้ความปลอดภัย นะครับก็อย่างที่พูดกันนะครับ ผลไม้คุณภาพมีอยู่ทั่วไป แต่ผลไม้ที่มีคุณภาพและรสชาติถูกใจต้องผลไม้ที่จันทบุรีครับ
และช่วงนี้นะคะจันทบุรีกำลังจัดงานระดมผลผลิต ผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตร โชว์เสน่ห์จันทบุรีสรวงสวรรค์แห่งผลไม้เมืองร้อน แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรคุณภาพ พร้อมจำหน่ายสินค้า OTOP สินค้า GI ต่อยอดศักยภาพการส่งออกภายใต้แนวคิด จากท้องถิ่นสู่สากลอย่างเป็นรูปธรรมนั่นเองค่ะ สำหรับงานเทศกาลผลไม้เมืองร้อนนะคะปีนี้ถือว่าคึกคักนะคะและงานก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1-5 พฤษภาคม 2568 นี้ภายในงานยังมีกิจกรรมสนุกสนานความบันเทิงสอดแทรกความรู้ด้านการเกษตรอีกมากมายนะคะโดยเฉพาะกิจกรรมประกวดผลไม้เมืองร้อน 6 ชนิด ได้แก่ ทุเรียน มังคุด เงาะ ลองกอง กล้วยไข่ และสละค่ะ งานนี้บอกเลยว่าเตรียมกระเป๋าหนักๆมาช็อปได้เต็มที่เลยนะคะ จัดขึ้น 1-5 พฤษภาคม 2568 นี้ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรีค่ะ